เกินเกิน
เกินเลยเกินเกิน
นายธรรมกรเกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม
แมวที่ว่าใจ ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ รูปหลังจะไหนบ่ได้ห้านี่นี่
เขาชมคอนเสิร์ตฟรีพนาไปเปียบอกแล้ววันเกิดมึงเขาชมคอนเสิร์ตฟรี
เอแพ้เอแพ้
เอาไปนี่แม่
เย็บเย็บไปไหวพร
ไปเย่ไปอวยกวนอิม
สุกเกิดดีสุก
เกิดดีทุงซุกจังไหน
เฮงๆปังๆเด้อปีนี้เด้อ
สาธุ
ถ้าได้มาไล่หมื่นมาไล่แสนมาไล่ล้านเด้อล่ะเด้อ
แต่ปากพี่ดอกกินไม่ได้หนาในห้องต้องกิน
เค้กเค้กบ่ได้ห่วงบ่ได้ห่วงเค้ก
ตึกทวนรถ
เป้ากับบ่นั่นแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวไปไหนเจ้าบ่าวมาหอมเลยหอมเลย
โดโน่โดโน่โดโน่
กูชอบ
กูเลยบอกกูเลยบอก
ได้เยอะนี่นี่
กูเลยบอกมึงพวก
ได้
ได้ของเฮาอีก
เด็กก็ตลกอีกเหรออย่าไป
แค่จากเขา
เอาอันนี้ของขวัญวันเกิดนะ
ขอบคุณครับ
กูอยากเกิดให้สูอัน
เดี๋ยวฮะ
แต่ละลอตเตอรี่มาอยู่บางหันนี่
ไปแล้ว
เลยภายในพริบตาไป
หกล้านขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ใหญ่มากยัง
เกิด
อวยพรให้เบี้ยให้เจ๊น้ำหน่อย
ว่าเรา Happy Birthday to you
เจ๊แต๋วอวยพรหน่อย
อวยพรย้อนหลังแล้ว
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วอวยพรเสียงเจ๊แต๋ว
ปังปุริเยปังปุริเยสืบไป
โอ้ยพอเลยเจ๊เตี๋ยวเหรอ
มาอวยพรแล้วก่อนล่วงหน้าก่อนหมู่แล้ว
โอ้ยบางหันเขาสอบตลก
เจ้าเป็นหนี้ขอพันหนึ่งเด้อ
เพื่อให้รางวัล
คือว่าให้รางวัล
มันเกิดด้วย
เกื่อยรางวัลไปแบบมากูเป็นดีดีเห็นไหม
ค่ะ
มันเกิดเจ้น้ำรถตู้ซิ่งนะครับพี่น้อง
อัน
อีพี่งั้น
อีน้อง อันอ้ามฝาฝาปิดมันอยู่ใสพี่น้ำยันมันน่ะนั่นปิดปิด
แค่ที่จะเอามดจอไปกินปั่นกันแค่ที่จะว่า
ว่ามันกับไปตอนที่เดียวคนละโอ้ขอบคุณดาวไล่เสียงสะกิดใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
อืมจักปีละปีนี่
อันยี่สิบแปดต้นๆนี่แหละจ้า
จ้าเหอะนี่ยังเกาะ
เอาเอาเอาถือไม้มายังมานี่
เอาจะว่าไป
ตลกตลกซ่อนตลก
ขอบคุณค่ะ
ฟาชีพะนะ
ขอบคุณค่ะ
เห็นว่านั่นลูกศิษย์ปะปาฟาชีวันนี้
แหมอีน้อง
พี่น้องมีของอ่าของขวัญให้ค่ะอีพี่หลับตา
อ๋อ
อันนี้จริงจังหลับตา
แม่หลับตา
เงยหน้า
มาพี่หลับก็ได้
ฮะ
เอาว่ามันพี่
หลับตาค่ะ เอาอวยมา อุ้ยอวยมาว่าซะ
อวยมาพอดี
อ่ะหลับตาค่ะ
ถ่ายได้ไหม
อุ้ย
ยืน
หลับตา
เอาหลับ
น้องมีของขวัญจะให้เหรอ
เจ้าหลับตาเจ้าสิมื้นจ้า
เอาติเอาหลับตา
ค่อยหลับตา
หลับจริงนะ
โอเค
โอเค สูบแล้วนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้าง มันคือมั่วแท้ใส่เบังดูเอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ